สืบเนื่องมาจากมี พี่น้องสื่อมวลชนได้โทรมาสอบถามในส่วนของกระบวนการ ในการเลือกหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งที่กำหนดเวลาไว้ชัดเจนแล้วก็คือวันที่ 9 ธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับที่ โรงแรมมิราเคิลแกรนด์ เริ่มเวลา 8:30 น.นะครับอันนี้ก็เป็นการประชุมใหญ่วิสามัญเพื่อที่จะ เลือก หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และคณะกรรมการ บริหารพรรคประชาธิปัตย์ อันนี้ มีการสอบถามในส่วนของขั้นตอนกระบวนการ แน่นอนที่สุดครับขณะนี้ ในส่วนของสำนักงานเลขาธิการพรรค ในส่วนของรักษาการคณะกรรมการบริหารพรรคทั้งชุดนะครับได้มีการ ไปจัดเตรียมสถานที่ และที่สำคัญมีการ กำหนดในส่วนขององค์ประชุมที่ ตามข้อบังคับพรรคประชาธิปัตย์ข้อที่ 81 นะครับผมย้ำนะครับข้อที่ 81 ซึ่งขณะนี้ได้กำหนด ตามที่กฎหมายกำหนดไว้ คือกฎหมายพรรคการเมืองกำหนดว่าจะต้องมีไม่น้อยกว่า 250 ท่าน แต่ในส่วนของข้อบังคับพรรคประชาธิปัตย์ได้มีการเตรียมองค์ประชุมไว้ เบื้องต้น 346 คนนะครับ 346 คน แล้วก็มีมติของคณะกรรมการบริหารพรรคที่ให้มีการกำหนดองค์ประชุมสำรองนะครับเป็นจำนวน 150 ท่าน อันนี้ก็จะเป็น บุคคลที่จะไปร่วมประชุมเป็นองค์ประชุมในการประชุมใหญ่วิสามัญเพื่อ ที่จะเลือก หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ขณะนี้ก็จะเห็นความเคลื่อนไหวของ บุคคลที่เป็นสมาชิกพรรคที่มีการเปิดตัวกับพี่น้องสื่อมวลชนไปบ้างแล้ว หรืออาจจะมี บุคคลอื่นที่ยังไม่ได้มีการเปิดตัวต่อ สาธารณะแต่ผมต้องเรียนกับพี่น้องสื่อมวลชนแบบนี้ว่า ขั้นตอนทั้งหมด ก็จะไปยุติที่วันที่ 9 ยุติในที่นี้คือใครจะเป็นผู้สมัครก็จะต้อง ไป มีการเสนอชื่อ ต่อที่ประชุมใหญ่วิสามัญ ขณะนี้ก็ต้องใช้คำว่าผู้แสดงเจตจำนง ในการสมัครรับเลือกตั้งเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ เหตุผลที่ยังไม่ถือว่าเป็นผู้สมัครเนื่องจากต้องผ่านกระบวนการ ตามข้อบังคับพรรคก่อนนะครับ เมื่อมีการเปิดประชุมแล้วเมื่อมีการเข้าสู่ระเบียบวาระของการเลือกคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ ก็จะต้องมีสมาชิกซึ่งเป็นองค์ประชุม จะต้องลุกขึ้น แล้วก็เสนอชื่อของบุคคลใด บุคคลหนึ่งที่ตั้งใจจะเสนอ พร้อมกับมีผู้รับรอง เมื่อมีผู้รับรองแล้วถ้าเกิดมีการตรวจสอบคุณสมบัติถูกต้องนั่นความหมายก็คือจะเป็นผู้สมัครอย่างเป็นทางการในส่วนของการสมัครรับเลือกตั้งเป็น หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ผมมีความมั่นใจนะครับในวันที่ 9 ธันวาที่จะถึงนี้นะครับ พรรคจะได้หัวหน้าพรรคคนใหม่ ผ่านระยะเวลามาพอสมควรนะครับและยังเชื่อมั่นว่า หัวหน้าพรรคคนใหม่ จะนำพาพรรคก้าว เดินต่อไปในอนาคต และก็เชื่อมั่นนะครับด้วย ความเป็นสถาบันทางการเมืองบุคคลที่จะมาเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เราก็ต้องยึด หลัก การยึดอุดมการณ์ของพรรคมุ่งมั่นฟื้นฟูพัฒนาพรรคให้เข้ากับสภาพสังคมเศรษฐกิจการเมืองที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว และที่สำคัญที่สุดก็จะมาเป็นผู้นำ ในการทำงานรับใช้พี่น้องประชาชนและประเทศ ผู้นำในการรวมศูนย์ เพื่อที่จะให้มีการร่วมมือร่วมใจกันพัฒนาพรรคให้มีความยั่งยืนในอนาคต นี่ก็ในส่วน การเลือกตั้งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งก็เดี๋ยวจะให้ มีคำถามนะครับว่าอาจจะสงสัยว่าในส่วนของคุณสมบัติต้องดำเนินการอย่างไรบ้างทางแก้ ในข้อบังคับ กรณีนี้ไม่ได้เป็นการยกเว้นข้อบังคับ ไม่ได้เป็นการแก้ไขข้อบังคับนะครับแต่ข้อบังคับเขียนไว้ว่า ถ้าบุคคลที่มีคุณสมบัติไม่ครบตามที่ผมกล่าวมา ต้องทำอย่างไรครับ สมาชิก ที่เสนอชื่อคนเป็นหัวหน้าก็จะต้องขอให้ที่ประชุมใหญ่เนี่ยมีมติด้วย คะแนนเสียงไม่น้อยกว่า3 ใน 4ของที่ประชุมใหญ่ เพื่อที่จะ อนุญาตให้ลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นหัวหน้าพรรคได้ ซึ่งคนที่ทำหน้าที่เป็นคณะกรรมการ เลือกตั้งของพรรคมีท่านคุณหญิงกัลยาโสภณพานิชมีท่านดร.สามารถ ราชพลสิทธิ์แล้วก็มีผมเป็นกรรมการการเลือกตั้ง เมื่อมีการเสนอแล้วมีคนที่มีคุณสมบัติไม่ครบแล้วมาขอ มติจากที่ประชุมใหญ่เพื่อที่จะให้มีการลงคะแนนให้ได้เสียง ไม่น้อยกว่า3 ใน 4ผมก็จะสั่งนับองค์ประชุมก่อนครับ เมื่อสั่งนับองค์ประชุมแล้วจำนวนองค์ประชุมที่อยู่ในห้องประชุมจำนวนเท่าไหร่ก็จะเอามาคำนวณเป็นสัดส่วนเพื่อให้ได้3 ใน 4อันนี้ก็ในส่วนของ การปฏิบัติตาม ข้อบังคับพรรค คนที่ลงเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นอกจากจะมีคุณสมบัติตามที่ผมกล่าวมาแล้ว ในข้อที่32ระบุไว้ค่อนข้างชัดนะครับว่าในการเสนอชื่อผู้เป็นหัวหน้าพรรคต้องมีผู้รับรองไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของผู้ที่อยู่ในที่ประชุม อันนี้ไม่มีปัญหาครับเหตุผลเพราะว่าใครที่เสนอบุคคลใด ลงแข่งขันในตำแหน่งต่างๆโดยทั่วไปทุกคนก็จะยกมือรับรองให้ แต่ในข้อนี้ระบุไว้อีกว่าหัวหน้าพรรค ต้องมีคุณสมบัติตามข้อบังคับพรรคข้อที่31วงเล็บ3ความหมายก็คือต้องเคยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในนามพรรคมาก่อน ถามว่าตรงนี้มีทางแก้ไหมครับ มีทางที่จะเข้าสู่กระบวนการแข่งขันได้หรือไม่ ได้ครับใช้หลักเกณฑ์เดียวกันครับอาจจะเสนอเป็นญัตติเดียวกันก็คือขอให้สมาชิกในที่ประชุมใหญ่วิสามัญ ให้อนุญาตด้วยคะแนนเสียงไม่น้อยกว่า3 ใน 4ของที่ประชุมใหญ่ก็สามารถที่จะเข้าสู่การ แข่งขัน ลงชิงตำแหน่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้ ในส่วนนี้มีคำถามเพิ่มไหมครับ เมื่อกระบวนการเสนอในส่วนของคณะกรรมการการเลือกตั้งซึ่งก็ได้มีการประชุมเมื่อ วัน พฤหัสที่ผ่านมา ก็จะมีการกำหนดหลักเกณฑ์ว่า บุคคลที่ผ่านการเสนอชื่อแล้วนะครับสมมุติว่า4ท่านหรือว่า5ท่านแล้วแต่นะครับผมไม่อาจทราบได้ ก็จะกำหนดให้มีการแสดง วิสัยทัศน์ ใน นโยบายหรืออุดมการณ์ของผู้ที่จะ ลงแข่งขันในตำแหน่งหัวหน้าพรรคว่ามีแนวนโยบายอย่างไรโดยให้เวลา7 นาทีครับ เวลา7 นาทีนี้ให้ ผู้สมัครทุกท่านเนี่ยได้ขึ้นแสดงวิสัยทัศน์บนเวทีเพื่อที่จะให้องค์ประชุมได้ทราบถึงแนวคิดได้ทราบถึงแนวนโยบายได้ทราบถึงอุดมการณ์ของแต่ละท่านว่าท่านจะนำพาพรรคไปใน ทิศทางใด จำนวนเวลากำหนดไว้ชัดนะครับว่าจะต้องไม่เกิน7 นาที